มา สำบายดี สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้กะมาพบพ้อบ๋อมบ่าวภูไทคือเก่าเช่นเดิมเช่นเคยพี่น้อง มาพบพ้อกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ช่องบ๋อมบ่าวภูไทคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มามื้อนี้กะอาหารบ้านๆ คือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวตั้งกล้องใหม่จักหน่อย ป่นปลาดุกนากับสะเดาลวกผักแหน่ ผักกะเดาหวานนี่พี่น้อง จักหวานจักขมดอก มาแต่ของ มาแต่ภูพาน มาเว้าหลายอาหารบ้านๆ พี่น้องเนาะ ป่นปลาดุกนาใส่โคกกับหน่อไม้ส้ม <laughs> มาเว้าหลายพี่น้องกับของทอดของปิ้งย่าง ปลาดุกตึกแหมาพี่น้อง กับผักกะเดา หอม หอม ขมพอดีเลย เอา บ๋อมบ่าวภูไทนะ สิบ่มักลวกพี่น้อง ผักกะเดา มักกินสดๆ มักกินสดมันขมดี ลวกมันเสียรสชาติ กับพวกตับ ตับย่าง ตับไก่ยามเช้า ได้ไปเข้านาปลาแล้วก็ ถึงเวลาก็ตึกซ้อนย่อนแหแล้วพี่น้อง หาปูหาปลามากินเป็นกับข้าวแลง ข้าวแลง กับป่นกับแกล้มได้เบิด ใส่คำจังซี่พี่น้อง คุยเอาใส่กับหน่อไม้ส้ม มีกับก้อยงัวคักคือกันเด้อพี่น้อง ผักกะเดา หมูยอ หมูยอทอด ไม่ต้องไปไกลถึงอุบล มานครพนมก็ได้กิน บ๋อม บ่าวภูไทบ่มีแนวกินนั่นนี่หรอกครับพี่น้องเอ้ย มันจะส่ำนี่ละ อันยามเช้าคันมีเวียกมีงาน ก็สิไปกินผัดๆ ทอดๆ มันบ่มีแฮงเฮ็ดงานดอก ผมมันลูกข้าวเหนียว ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสาน ถ้าบ่กินข้าวเหนียวมันบ่มีแฮงเฮ็ดงาน คุยเอาเลยป่น คุยตอนหน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ย เอา เวลาก็พอสมควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันในคลิปหน้าใหม่ คลิปนี้บ๋อมบ่าวภูไทกะเปิดบรรยากาศแบบบ้านๆ คือเก่า พอแล้ว พ้อกันใหม่นะพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับ พ้อกันใหม่ บาย